ก็ทั้งดีใจและขอบคุณนะครับสำหรับพวกเราที่ดูตั้งแต่เกมที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเสร็จแล้วเนี่ยก็กดมาดูต่อเกมนี้นะครับ ผมก็จะบอกภาพรวมของเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องมือพัฒนาคนให้ได้ผลดีจริงนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวงให้ดียิ่งขึ้นเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนแบบที่ต้องยอมรับว่ามันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพื่อให้เข้าใจก็จะมันมีอยู่สองส่วนเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับส่วนแรกก็คือการฉลาดพัฒนาคนเนี่ยจะมีอยู่สิบยกครับก็จะขอกล่าวนำก่อนคือการพัฒนาคนเนี่ยมันจะมีขั้นตอนมีกระบวนการก็จะอ่านให้ฟังนะครับจะเป็นการอ่านให้ฟังมีขั้นตอนมีกระบวนการมีพื้นที่สำหรับฝึกหัดเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ฝึกอ่ะเพื่อให้คนเนี่ยได้มาลองได้มารู้นะครับสาระสำคัญของมันก็คือคนเราเนี่ยฝึกได้สร้างได้มันเหมือนกับบริษัทหนึ่งจะจ้างคนมาทำงานเขาต้องนักเรียนอ่ะต้องสำเร็จการศึกษาตามที่เขาต้องการนะจากนั้นเนี่ยยังต้องมาฝึกต่อนี่คือความสำคัญของการฝึกได้สร้างได้ซึ่งทั้งหมดของเกมต่างๆที่ผมทำขึ้นมานะครับมันคือการที่ชวนคนเราเนี่ยมาฝึกครับเพื่อที่จะผ่านพร้อมจากนั้นเนี่ยก็ไปสร้างได้นี่คือส่วนนี้นะครับแต่นี่คือเครื่องมือพัฒนาคนโดยทั่วๆไปแต่ถ้าพูดถึงการฉลาดพัฒนาคนเนี่ยอยากให้นึกถึงครับวิชาคณิตศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์ที่มีการสอนกันเยอะมากก็คือคุณครูเนี่ยมาสอนทฤษฎีสอนให้นักเรียนรู้จักว่าความหมายของคณิตศาสตร์ทฤษฎีสูตรต่างๆคืออะไรจากนั้นเนี่ยก็ทยอยมาฝึกนักเรียนทำโจทย์ให้นักเรียนไปลองทำโจทย์เองแล้วมาเฉลยนั่นคือคณิตศาสตร์ที่สอนกันโดยทั่วไปครับแต่อยากให้นึกถึงคณิตศาสตร์การสอนรูปแบบใหม่ที่ครูเนี่ยฉลาดหยอดโจทย์เพื่อให้เด็กเนี่ยได้ไปคิดเองฉลาดสร้างความตื่นตัวให้เด็กเนี่ยไปคิดไปสนใจเรื่องคณิตศาสตร์เองเขาอาจจะคิดสูตรได้ผิดแผกแตกต่างจากสูตรที่เป็นสูตรแบบมืออาชีพที่เขาทำมาเป็นตำราเท่านั้นยังไม่พอยังสอนให้ผู้เรียนเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นกับการนำความรู้ทางคณิตศาสตร์เนี่ยไปใช้ไปผลิตเป็นเครื่องมือต่างๆที่ชัดเจนก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับในอดีตที่ผ่านมาก็ผลิตจากคณิตศาสตร์เครื่องวัดเครื่องคำนวณอะไรต่างๆจนกระทั่งมาเป็นคอมพิวเตอร์มาเป็นปัญญาประดิษฐ์มาเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ไปใช้กับเครื่องจักรกลกลายเป็นหุ่นยนต์กลายเป็นสายพานการผลิตนี่คือสิ่งที่คณิตศาสตร์เนี่ยสามารถทำได้แปลว่าถ้าเราคิดว่าเราเรียนคณิตศาสตร์แบบที่ทำตามครูเนี่ยแล้วเราจะต้องมามาซื้อคอมพิวเตอร์เขาเนี่ยแปลว่าเรายังไม่เข้าถึงวิชาคณิตศาสตร์ที่ที่ดีจริงนะครับผมถึงบอกว่าไอ้ที่ทำเกมต่างๆมาครับเกมก่อนหน้าเนี่ยที่ผมส่งไปแล้วไม่มีใครดูครับ เพราะว่ามันขัดแย้งมันขัดกับการเรียนแบบที่เราเคยเรียนมาครับเรียนแบบที่ครูมาสอนทฤษฎีก่อนอันนี้ไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์นะครับแต่สิ่งที่ผมทำนะครับตั้งแต่เกมแรกๆเนี่ยเพื่อให้คนเราเนี่ยได้เริ่มไปคิด ไปทำอะไรบางอย่างด้วยตนเองไอการคิดการอะไรทำอะไรบางอย่างด้วยตนเองเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ยกแรกเลยที่อยากให้พวกเราไปลองแต่ผมข้ามมาก่อน ข้ามมาที่ไอ้วิธีคณิตศาสตร์แบบฉลาดหยอดโจทย์เนี่ยมันคือการพัฒนาคนแบบส่งเสริมให้คนเนี่ยงอกดีได้เอง มันคือความฉลาดนะครับถ้าจะบอกให้เปรียบเทียบให้เข้าใจก็คือเราติดตั้งอะไรบางอย่างขึ้นมาในตัวคน นะครับถามว่าเราจะติดตั้งยังไงดามอ๋อก็ผ่านการทดลองสิบยกที่ผมจะพูดต่อไปนี้ไงครับ มันเหมือนกับการหว่านเมล็ดพันธุ์หรือการปลูกเมล็ดเข้าไปแล้วมันงอกขึ้นมาในตัวคน แต่ที่อยากให้เป็นจริงๆก็คือการที่คนเราเนี่ยไปจงใจทำให้ความดีงามเนี่ยเป็นคล้ายเมล็ดพันธุ์ ที่งอกจากตัวเราจริงๆ ท่านครับ ผมพูดไม่เก่ง แล้วก็วิดีโอของผมเนี่ย จะได้รับประโยชน์ครับเมื่อพวกเรานะครับไปลองฟังซ้ำ จด จากนั้นในนึกแล้วก็จดจดนึกจดนะครับเพื่อให้ได้อะไรที่มันสำคัญออกมาคือเราจดออกมาเองเหมือนกับที่ผมจดออกมานี่แหละนะครับมันเยอะมันเยอะนะครับวิดีโอนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ท่านจะได้ประโยชน์เมื่อฟังซ้ำจดนึกจดจากนั้นเลือกบางอย่างมาลองเลือกบางอย่างมาลุยแล้วไปต่อด้วยตัวของท่านเองครับเพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับก็อยากจะบอกว่ามันเป็นลักษณะของยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง เช่นนี้แล้ววิดีโอนี้เนี่ยจะเน้นบอกภาพรวมของเครื่องมือนะครับ แต่อย่างเช่นถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยผมค้นพบเนี่ยพอไปถึงเกมที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยจะเป็นยกที่หนึ่งก็จะมียกที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกทับหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบหกทับสอง หนึ่งร้อยสามสิบหกทับสาม ไปเรื่อยเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ทยอย งอกคำตอบดีๆงอกการนึกดีๆด้วยตัวของเราเองอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับว่าทั้งสิบยกมีอะไรบ้างนะครับ เกมที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเป็นยกที่หนึ่งครับชื่อของมันก็คือจงใจฝึกนะครับจงใจฝึกแบบนี้ให้ติดตัวนะครับก็คือฝึกนึกให้ดีแล้วไปทำให้ดีในทุกๆวัน เป็นการ นึกบ่อยๆไม่ลังเลรีรอที่จะไปนึกให้ดีแล้วไปทำให้ดีต่อในทันที มันคือการที่เรานึกเองแล้วก็ทำเองครับลองไปนึกถึงสภาพการนึกได้และการทำได้จริงของเราเองแล้วก็นึกถึงว่าเราจะฝึกยังไงให้เป็นวันแรกที่เรานึกได้เองเป็นวันถัดไปวันถัดไปแล้วก็ไปนึกแล้วก็ไปทำต่อ นึกแล้วก็ไปทำอาจจะมองนี้ว่าไอ้ดามสตาร์ทได้ไม่ดีเลยผมก็จะบอกว่าโอเคครับงั้นผมพูดอีกนิดนึงแล้วกันว่าเป็นจุดอ่อนของผมและคาดว่าจะเป็นจุดอ่อนของหลายๆคนด้วย ก็คือตัวเราเองเนี่ยติดนิสัยครับนิสัยของการที่ที่ตัวผมเองเนี่ย นั่งฟังแต่ครู มาเป็นเวลาหลายสิบปีพูดง่ายๆแล้วก็สิ่งที่เราคิดว่าเราพยายามจำพยายามทำความเข้าใจแล้วไปทำข้อสอบเราคิดว่านั่นคือเราสำเร็จการศึกษาแล้วแต่นั่นอาจจะไม่ใช่การศึกษาที่ เติมเต็มสิ่งดีๆให้กับตัวเรา สมมุตินะครับว่าเรารับรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างแล้วเรามานึกให้ดีแล้วเราเอาไปสร้างเอาไปทำให้เกิดผลขึ้นมาจริงๆมันจะเป็นประโยชน์มากไปมากไปกว่ากันไหมแต่ปัญหาก็คือผมติดนิสัยแค่ฟังแล้วก็ไปสอบเนี่ยมานานเกินไปแล้วจนติดตัวจนเรามีความอ่อนแอที่จะไปนึกแล้วไปทำ ก็อยากจะให้พวกเราอ่ะ ลองนึกดูเลยว่านั่นคือจุดอ่อนของเราไหมนะครับจุดอ่อนนี้ก็คือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เลือกให้ดีแต่เราไปนึกแล้วไปทำจนติดในสิ่งที่ มันไม่เป็นผลดีเลย นี่คือความสำคัญของ ยกที่หนึ่งครับต่อไปครับจะไปเร็วๆนะครับก็คือยกที่สอง เกมที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับ จงใจพัฒนาความสดชื่นแจ่มใสให้ดียิ่งขึ้น แล้ว มุ่งพัฒนาคำตอบที่ใช่ให้ดียิ่งขึ้น อันนี้อยากให้นึกเองครับว่าเมื่อตัวเราเองเนี่ยมีความสดชื่นแจ่มใสยิ่งขึ้นมันจะเป็นยังไง เมื่อตัวเราเองเนี่ยมีความมั่นใจยิ่งยิ่งขึ้นในคำตอบของเราแล้วเราได้รับผลดีจากคำตอบของเรานั้นน่ะยิ่งยิ่งขึ้นมันจะเป็นยังไงครับตรงนี้เพื่อให้เป็นกำลังใจครับ ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ไปลองเนี่ยเราจะไม่รู้ นึกถึงภาพที่ เราปั่นจักรยานไม่เป็นแล้วเราไปฝึกหัดจนปั่นจักรยานได้คล่องเราก็จะทำได้เช่นเดียวกันครับการที่เรามีความสดชื่นแจ่มใสเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นการที่เรานึกได้ดีทำได้ดีเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นการที่เรามีคำตอบที่ใช่ที่เรามั่นใจยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย ถ้าเราไปเริ่มแล้วดียิ่งขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะติดตัวครับมันจะติดตัวเราไปตลอด แล้วเพื่อให้เข้าใจอยากให้นึกเปรียบเทียบครับเปรียบเทียบกับคนที่ ที่ไม่มีความสดชื่นแจ่มใสอ่ะมึนงงตลอดไม่รู้ว่าจะทำอะไร เปรียบเทียบกับคนที่ เราไม่มั่นใจอ่ะเราไม่มั่นใจว่าเราจะทำอะไรดีอ่ะบ่อยๆ มันเป็นยังไงครับ อยากให้นึกต่อจริงๆนะครับแต่ละเกมมันมันจะต้องไปนึกต่อไงผมมาบอก หัวข้อทั้งหมดทั้งสิบยกเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยไปนึกต่อจะได้ไม่ไปแค่ฟังคำเฉลยของผม จะได้เป็นลักษณะของการฉลาดเรียนคณิตศาสตร์แบบที่หยอดโจทย์ไปแล้วให้ไปลองต่อเองให้ท่านไปเขียนอะไรบางอย่างเนี่ย ทั้งสิบยกก็คือตั้งแต่เกมที่หนึ่งร้อยสามสิบหกจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ย ด้วยตนเองก่อนไงครับถามว่าทำไมต้องให้ไปทำก่อนพี่ครับ มันคือความภาคภูมิใจที่เราทำอะไรดีๆได้ด้วยตัวเราเองคนที่ไม่เคยสัมผัสความภาคภูมิใจนี้ด้วยตนเองก็จะไม่ก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงครับอยากให้ไปลองสัมผัสดูครับแล้วนั่นแหละ การที่เราภาคภูมิใจได้เองจากการที่เราไปทำเองนี่แหละนี่คือหัวใจสำคัญของการฉลาดพัฒนาคนครับต่อไปครับเป็นเกมที่ หนึ่ง ร้อยสามสิบแปด ยกที่สามนะครับ ของเครื่องมือ ในเรื่องการพัฒนาคนก็คือ ชื่อมันนะครับ ต้องทำอย่างไร จึงจะเปลี่ยนจากคนที่สำเร็จได้ดีได้ยาก ไปเป็นคนที่จะสำเร็จและดีได้ง่าย ยกนี้นะครับ อยากให้ไปลองก่อนก็คือ ลองระบุตัวเราเองอย่างชัดเจนว่าเรานี่แหละ เป็นคนที่สำเร็จและดีได้ง่ายหรือเปล่า คิดต่อเองว่าจะทำอย่างไรครับ เราถึงจะเปลี่ยน สมมติว่าเราอยากดีได้สำเร็จและดีได้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย เราจะใช้วิธีอะไรในการเปลี่ยน อยากให้ลองนึกดูครับ ต่อไปครับ เป็นเกมที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เป็นยกที่สี่ ลองตอบว่าทั้งหมดนี้คืออะไรนะครับ ลองระบุความหมายชีวิตของชีวิตอะด้วยตัวเราเอง ทั้งหมดความหมายของมันคืออะไร อาจจะนึกถึงสิ่งที่เราชอบ หรือนึกถึงนึกจริงๆอะไปสงสัยจริงๆ ลองเปลี่ยนจากจากที่แค่ชอบเนี่ย ให้กลายเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นและได้ผลดีจริงๆ มันคือความทรงพลังและความชัดเจน ซึ่งท่านสามารถไปสร้างด้วยตัวท่านเองก่อน บางคนเคยสงสัยไหมครับ เฮ้ยเราเกิดมาทำไมอ่ะ แล้วทำไมเกิดมาแล้วเราต้องแก่ แล้วเราต้องตายด้วย ทำไมเราต้องมีความรักด้วย แล้วให้เรามีความรัก แล้วทำไมเราต้องให้ให้เราต้องตายจากกัน อ่า มันคือการฉลาดสงสัยครับ แล้วลองไปต่อให้สุดด้วยตัวท่านเองครับ กระทั่งกลายเป็นความหมายชีวิตของตัวท่านเอง ต่อไปครับ เกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบ จะเป็นการนำเสนอในยกที่ห้า เข้าประเด็นเลย ก็คือผมอยากให้ประเทศไทยอ่ะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นอ่ะ ไปถึงจุดที่เจริญแบบเจริญกว่าทุกๆประเทศอ่ะ พูดง่ายๆแล้วกัน แล้วผลประโยชน์เนี่ย ผมก็จะได้ด้วย คนไทยก็จะได้ด้วยอ่ะ มันคือคนอยากมีชีวิตที่ดีครับ ในเกมนี้ก็จะเป็นอยากให้ชวนพวกเราให้นึกดูว่าแนวทางการพัฒนาที่จะได้ผลดียิ่งขึ้น แบบทำได้ไม่ยาก เน้นเป็นประเทศไทยด้วย เกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย อาจจะออกช้าหน่อย อาจจะไม่ทันใจนะครับ ท่านสามารถกดไปดูได้ครับ ในเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หรือเกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองทับหนึ่ง ก็จะบอกไว้อย่าง อย่างชัดเจนพอสมควรนั่นแหละนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้ ให้นึกก็คือคนเราจงใจได้ครับ คืออยู่ดีๆ สมาร์ทโฟนมันไม่เกิดหรอก แต่ถ้าเราไปจงใจทำให้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็มีขึ้นมาได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าบางอย่างเนี่ย เรานึกไม่ออกทำไม่ได้ แต่ก็จะมีคนที่นึกออกทำได้ แล้วสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล สร้างเครื่องมือพัฒนาประเทศไทยที่ได้ผลเนี่ยขึ้นมาได้ ขอเพียงแค่เราจุดประกายให้เขา ถึงได้บอกให้กดส่งต่อและบอกแนะนำวิดีโอนี้ครับ บางคนบอกว่าไอ้ดามมึงเก่งนักเหรอพี่ครับ มันมีคนที่เขาคิดเครื่องบินออก คิดยานอวกาศออก อ๋อเราคิดว่าคนเหล่านั้นเป็นพระเจ้าเหรอไม่ใช่นะครับเขาคือคนคนหนึ่งเป็นลูกหลานของชาวโลกแปลว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ลูกหลานชาวไทยเนี่ยจะคิดอะไรดีออกอย่าให้เป็นเหมือนกับครอบครัวหนึ่งซึ่งมีคนหล่อคนสวยมากมายมีคนที่ประสบความสำเร็จมากมายแต่พี่น้องในครอบครัวนั้นเนี่ยรู้สึกไม่ดีที่พี่น้องอีกคนของตนเองอ่ะหล่อกว่าสวยกว่าประสบความสำเร็จกว่ามันคือความอิจฉาริษยาครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าเราเชียร์กันได้ครับไอ้ดามมันคิดออกแล้ว ก็เราก็สามารถที่จะส่งเสริมมันได้แต่ผมก็สารภาพชัดเจนนะว่าผมคิดออกแค่ไหนในเกมต่อๆไปแต่จะไม่พูดในตรงนี้นะครับ ข้อที่สองครับเราจงใจคิดได้ครับว่าบางอย่างเนี่ยคนเดียวคิดไม่ออกทำไม่ได้ แต่เราก็มาร่วมมือร่วมใจกันได้เราเชียร์คนที่เขากำลังจะทำได้อะได้ ถูกไหมครับเราไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังไม่ลองแล้วเราคิดว่าอ๋อมึงต้องบอกกูให้หมดภายในห้านาทีมันบอกไม่ได้หรอกครับวิธีที่จะเอายานอวกาศเนี่ยไปลงจอดที่ดวงจันทร์เนี่ย โหมันเป็นตำราเป็นหนึ่งเล่มเลยนะครับการที่จะเอายานอวกาศไปลงที่ดวงจันทร์ เช่นนั้นแล้ว การที่ประเทศไทยจะเจริญไปถึงจุดที่เจริญยั่งยืนแบบไม่เสื่อมอีกเนี่ย มันก็ต้อง เป็นยกต่างๆถึงสิบยกนี่แหละนะครับให้เข้าใจครับว่าคือผมอยากให้ประเทศไทยเจริญจริงๆผมก็เลยต้องบอกประมาณนี้แหละนะครับต่อไปครับข้อสามในบ้านเมืองเนี่ยมีคนที่ทำได้คือมีคนเก่งดีที่ใจบุญอยู่ขอแค่เราบอกข่าวแล้วการที่เราไม่บอกข่าวไปให้ให้อย่างโดยเร็วเนี่ยมันก็เป็นผลเสียเพราะบางคนเป็นพวกที่ชอบแอบชอบกักเคยเห็นไหมครับคนที่พัฒนาเมล็ดพันธุ์ขึ้นมา แล้วฉันอยากขายเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวอ่ะแต่ฉันไม่อยากให้คนเนี่ยปลูกต่อได้ เคยมีนะครับคนที่กักแอบแล้วก็อยากรวยคนเดียวมันมีแปลว่าอะไรครับก็จะมีคนที่ เฮ้ยเราต้องไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างในยกต่างๆแล้วก็ แล้วก็สร้างของเราขึ้นมาก่อนให้เรารวยกว่าคนอื่นเขาให้เรามีอำนาจมากกว่าคนอื่นเขามันก็มีคนแบบนั้นแต่การที่เราเร่งบอกวิดีโอนี้ไปโดยเร็วให้ภายในหนึ่งเดือนคนไทยรู้กันหมดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการสกัดกั้นสกัดกั้นคนที่มีความคิดแบบ แบบคนยุคก่อนคนโบราณอ่ะคนที่สมองไม่พัฒนาเท่าไหร่อ่ะนะครับที่ชอบกักชอบแอบชอบอิจฉาริษยาพวกเนี้ยมันก็จะ ลดผลกระทบที่เกิดจากคนเหล่านั้นขึ้นมาได้ต่อไปคนที่แบบใจดีๆอย่างพวกเราเนี่ยก็จะ ก็จะเกิดขึ้นแล้วสิ่งต่างๆมันก็จะง่ายขึ้นไงครับมันเหมือนกับที่เขาสร้างถนนไปแล้วไปติดที่ที่ของคนคนเดียวอ่ะต้องสร้างอ้อมอ่ะ คนเหล่านั้นต่อไปเนี่ยพอมันเป็นกระแสดีๆเกิดขึ้น เขาก็จะปรับปรุงตัวได้เร็วขึ้นไงครับ มันมีครับมันมีมันมีอีกเยอะเรื่องคนนะครับก็ไม่ไปพูดถึงมันนะครับต่อไปครับ ก็จะเป็นเกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจะเป็นการพูดถึงยกที่หก มันคือการติดตั้งปฏิกิริยาลูกโซ่เพื่อช่วยญาติทั้งหลาย มันคือเริ่มต้นครับคนเราต้องมองว่าคนเป็นญาติ เราสามารถที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กันได้เราสามารถที่จะช่วยกันได้แน่นอนครับสิ่งที่มีผลกระทบกับคนเนี่ยก็คือเงินอำนาจกินกามเกียรติแต่เราก็จะสามารถพาใจของเราเนี่ย ไปสัมผัสบุญ และปัญญาได้อย่างง่ายๆของตอนนี้ผมก็อยากบอกว่าคนเราเกิดมาตายได้นะถ้าใครลองไปเจาะเรื่องตัวเราตายได้จริงๆเนี่ยก็จะรู้ผมเองจริงๆแล้วก็เป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับ แต่พอผมไปเจาะรู้ว่าเฮ้ยคนเรามันตายได้ ผมนึกกลับกลายเป็นคนดีขึ้นมาครับผมเองก็ไม่ต่างจากพวกอะไรนะพวกอะไรทุนกินรวบพวกอยากรวยอยู่คนเดียวเท่าไหร่หรอกพวกอิจฉาริษยาริษยาเท่าไหร่หรอกนะครับ ผมเองก็ไม่ต่างจากคนพวกนั้นแต่การที่เรารู้ว่าเราตายได้เนี่ยเราก็เปลี่ยนใจได้จากการที่เราจะไป อยู่ภายใต้อิทธิพลของเงินอำนาจกินการกามเกียรติอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไม่แล้วเราก็จะมาสนใจเรื่องของบุญ และปัญญาหรือการรู้แจ้งเห็นจริงยิ่งขึ้นด้วย มันก็จะรู้ว่าอ๋อเราไม่ควรไปทำร้ายใครเพราะเราอยากรักษาอำนาจเราไว้เราไม่ไปทำร้ายใครเพราะเราอยากเสพกาม มันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นครับ ถามว่าความอยากเสพกามของเรายังเต็มเปี่ยมอยู่ไหมก็ยังเต็มเปี่ยมอยู่แต่เราไม่อยากทำร้ายใคร เพราะว่ามันจะส่งผลเสีย แก่ตัวเราเองแปลว่าความเห็นแก่ตัวของเราก็ยังคงอยู่นั่นแหละแต่ผลเสียมันลดลง นะครับต่อไปครับ มันคือการสร้างแบบอย่างดีๆครับ ที่ผมอยากชวนพวกเราสร้างเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่ต้องไปบังคับใครอ่ะมันคือคล้ายมหาวิทยาลัยที่เขาสร้างขึ้นมาเขาไม่ได้บังคับคนให้เข้ามาเรียนนะครับ คนเข้ามาเรียนเองประมาณนั้นครับการจะช่วยเนี่ยเราไม่ได้ไปช่วยด้วยการเอาเงินไปให้ เราไม่ได้ช่วยหรือด้วย ด้วยการแบบไปบังคับหรืออะไรแต่เราช่วยด้วยเครื่องมือแนะนำด้วยแบบอย่าง เหมือนวิดีโอของผมเนี่ยก็ถือว่าผมบอกไว้ในวิดีโอนะครับแล้วกดส่งต่ออยากให้พวกเรากดส่งต่อด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจุนจ้านในระดับหนึ่งแต่ก็จุนจ้านแค่นี้เพราะว่าถ้าเราไม่จุดประกายเนี่ยมันก็ไม่เกิดแต่แท้จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีแบบอย่างที่ดีขึ้นมาจริงเนี่ย ญาติก็จะจะสนใจเองอ่ะพูดง่ายๆนะครับข้ามเกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ จุดสำคัญของเกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดก็คือเราจะ สร้างแบบอย่างที่ดีพอมีญาติมาสนใจ ญาติก็จะ ศึกษาเราจะเข้ามาเรียนรู้ตามลำดับ เราก็จะ ชวนญาติมองว่าถ้าญาติดีขึ้นขึ้นได้แล้วเนี่ยรวมเป็นกลุ่มสังคมที่ดีขึ้นได้แล้วเนี่ยอยากให้ญาติเนี่ยพิจารณาไปช่วยคนอื่นต่อด้วยมันก็จะเป็นลูกโซ่นะครับปฏิกิริยาลูกโซ่ของการช่วยเหลือกันแบบดีๆต่อไปครับเกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองเป็นยกที่เจ็ดครับ ทำไมทำไมต้องกระตุ้นผลักดันให้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำไมไม่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ อันนี้อยากให้ลองตอบจริงจังด้วยตัวท่านเอง ตอบอย่างชัดเจนเลยนะครับ ต่อไปเกมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เป็นยกที่แปดครับ ลองไปค้นหาสิ่งที่จะทำ จะลุยหรือไปไปยุ่งเกี่ยวกับมันเนี่ย แล้วมันจะดีจริงๆ ดีไปเลยตาย ลองนึกถึงว่าเราเกิดมาแล้วเราไม่เสียชาติเกิด ลองนึกถึงการที่เราเนี่ยเปิดใจ เราไม่ปิดกั้นอนาคตดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเอง มันเหมือนกับคนที่พลาดไปแล้วอ่ะ แล้วไปเกิดแบบตกต่ำกว่าคนอีกอ่ะ แล้วเรางงไปทำชั่ว แล้วเราตกนรกขุมลึกยิ่งยิ่งขึ้น มันเหมือนกับเป็นขาลงของชีวิตอ่ะ เรามาสร้างชีวิตขาขึ้นดีไหม มันเหมือนกับคนที่เข้าไปในป่าไหนป่านั้นก็ราบเป็นหน้ากองเสียหายไปหมด เหมือนกับคนที่ไปภูเขาหัวโล้น แต่สร้างผืนป่าขึ้นมา แล้วยังสร้างเครื่องมือในการช่วยคนในการทำมาหากินได้อีก ถ้าใครสนใจก็ไปลองศึกษานะครับ ไอ้เป็นศูนย์ช่วยเหลือคนน่ะ เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ ป่าห้วยห้องไคล้มั้งที่ภาคเหนือนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ น่าจะห้วยห้องไคล้แหละที่ภาคเหนือ จากภูเขาหัวโล้นเลยมีคนไปทำ แปลว่าอะไรครับ มีคนบางประเภทซึ่งเน้นที่จะตักตวงทรัพยากรจากโลก แต่ก็มีคนบางประเภทที่เปลี่ยนทะเลทรายเนี่ยเป็นพื้นที่เพาะปลูกแบบดีๆได้ มีคนที่มีที่ดินเท่าไหร่ก็จ้องจะแบ่งกัน จ้องจะแย่งกัน แต่ก็จะมีคนที่นำมารวมกัน แล้วร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆครับ อันนี้อยากพูดพอให้ไปนึกต่อนะครับ ต่อไปครับ เกมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เป็นยกที่ เก้า ครับ ลองการสร้างสรรค์พลังดีล้วนๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ไปลองจริงก็จะไม่รู้นะครับ ซึ่งความรู้สึกดีๆ ความสดชื่นแจ่มใสดีๆเนี่ย พลังดีที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย คนที่ไปลองจริง คิดค้น เจอด้วยตัวเองทีละนิดทีละนิดเนี่ย มันจะลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้น อยากให้ไปลองจริงครับ สรุปง่ายๆแค่นี้นะครับ ต่อไปครับ เกมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นยกที่ สิบ นะครับ ของหัวใจสำคัญของการพัฒนาคนทั้ง สิบ ยก ก็คือการเริ่มจริงๆได้นานพอ อยากให้นึกถึงนักฟุตบอลครับ ที่เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่แบบประสบความสำเร็จมากๆ ถ้าเขาไปลองฝึกฟุตบอลแค่ สอง เดือนเนี่ย เขาจะเป็นสุดยอดมืออาชีพได้ไหมครับ มันต้องนานพอครับ เราต้องไปเริ่มจริงๆ ลองนึกถึงอาชีพใหม่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แล้วเราจะสร้างอาชีพอะไรดีนะครับ ลองนึกถึงการเปลี่ยนยุคสมัย ซึ่งเปลี่ยนมาตามลำดับ แล้วยังไงต่อ ยุคต่อไปเนี่ย เราจะจงใจสร้างให้มันเกิดขึ้นมาได้ไหมนะครับ ผมดูรายการทีวีรายการหนึ่ง เขาบอกว่าไอ้คน คนที่อาศัยอยู่ในทะเล เขาไปสร้างบ้านอยู่ในทะเลเลยนะ เขาไม่อยู่บนเกาะนะ แต่เขาไปสร้างบ้านอยู่แล้วใช้ชีวิตอยู่ในทะเล แล้วเขาดำน้ำได้นานมากๆ เขาบอกว่าหมอเนี่ยบอกว่า ดี เอ็น เอ ในตัวคนเหล่านั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป แปลว่าถ้าเราสร้างวิถีชีวิตดีๆ แบบที่คนเรารักตนเอง รักกันเอง มีใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆอยู่ตลอด มีพลังดีตลอดเนี่ย อืม ดี เอ็น เอ ของคนที่ทำแบบนั้นเนี่ย อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ นี่คือทั้งสิบยกครับ อยากให้ไปลองนึกต่อครับ แล้วเรามาเล่นกันดูครับ ต่อไปครับ เคยได้ยินไหมครับว่าการพลิกชะตากรรม การพัฒนาชะตากรรม มันทำได้ไหม ถ้าผมบอกว่ามันอาจจะทำได้เนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ไม่อยากให้มันเยินเยอะก็คือ มันคือการจงใจทำทำให้ดีให้ได้ มันเหมือนกับคนที่ทำเป็นนิสัยอ่ะ เอ้ย ไม่รู้คืออะไรตรงหน้าเนี่ย งงๆ แต่ถ้าเราฝึกนิสัยว่าตรงหน้านี้เนี่ย เราจงใจจะทำให้ดีให้ได้ จะต้องดีให้ได้ มันเหมือนกับคนที่เจอข้อสอบ แล้วบอกว่าข้อสอบอ่ะมันจะยากหรือเปล่านะ มันจะเป็นยังไงนะ แต่ถ้าเด็กที่นั่งอยู่ตรงข้อสอบบอกว่า ฉันจงใจ ฉันจะทำข้อสอบนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเขาติดนิสัยอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับ แล้วที่สำคัญที่สุด เราสามารถที่จะจงใจร่วมทำให้ดีให้ได้กับบางคนที่ฝึกนิสัยจงใจมาอย่างนั้น แล้วมันจะเป็นการพลิกหรือพัฒนาชะตาวาสนาร่วมกันได้ เรามาดูกันครับ มันจะมีอยู่ หก จุดครับ จุดที่หนึ่ง ก็คือจงใจพัฒนาคำตอบที่ใช่ ให้ใช่จริงๆ ใช่ยิ่งยิ่งขึ้น ให้ใช้ได้จริงๆด้วย ต่อไปครับ มันคือการที่คนเราเนี่ยนำคำตอบมาแลกกัน แล้วร่วมจงใจพัฒนาคำตอบที่ใช่ ให้เป็นคำตอบร่วมของพวกเรา แล้วใช้ได้ดียิ่งขึ้นจริงๆ ต่อไปครับ มันคือการที่สังคมใหญ่เช่นประเทศไทยเนี่ยสามารถจงใจเป็นเจ้าภาพ ในการที่จะร่วมส่งเสริมให้เกิดการร่วมพัฒนาดีๆเนี่ยขึ้นมาเป็นต้นแบบ จากนั้นน่ะยังพัฒนาเป็นสื่อเป็นตำราให้คนเนี่ยคนไทยอ่ะได้มาเลือกไปใช้ เท่านั้นยังไม่พอยังสร้างศูนย์ฝึกมาฝึกคนไทยให้เลี้ยงดูตนเองได้ดียิ่งขึ้นไปอีก เท่านั้นยังไม่พอยังสามารถที่จะสร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ยไปสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยให้กับตำบลอำเภอนั้น แล้วตำบลอำเภอนั้นเนี่ยส่งต่อการพัฒนาดีๆยิ่งขึ้นได้อีก เท่านั้นยังไม่พอยังเป็นจุดที่สี่ จงใจช่วยญาติให้ถึงฝั่งดี ก็คือช่วยญาติได้แล้ว ญาติกลุ่มนั้นยังไปช่วยคนอื่นได้อีก ประมาณนั้นครับ ต่อไปครับ จุดที่ห้า จงใจพัฒนายุคสมัยที่ดีงามจริง ยุคสมัยที่ดีงามจริงคืออะไร มันเหมือนกับเราชอบผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเราก็บอกรักเธอ แต่เราไม่ได้ไปจุนจ้านให้เธอมารับรักเรา แต่เรารอได้ เราไปทำดีเพื่อให้เธอมาตอบรับรัก จากนั้นเนี่ยเราก็ทำตามข้อตกลงที่เรามีไว้ต่อกัน มันเหมือนเราจะรักใครสักคนเนี่ย เราก็ทำตามที่เราตกลง มันเหมือนกับคู่รักคู่หนึ่งเจอกันแล้วบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เราจะมีแค่กัน สุดท้ายเนี่ยไปถึงจุดหนึ่งแล้วเลิก ไปถึงจุดหนึ่งแล้วอีกคนมีคนใหม่ อันนี้ถือว่าไม่ทำตามที่ตกลงครับ ข้อตกลงเป็นข้อตกลงร่วมกัน ตกลงยังไงก็ทำอย่างนั้น ประมาณนั้นครับ นี่แหละครับ มันคือยุคสมัยที่ดีงามจริง ก็คือคนเราคุยกันได้นะครับ แล้วจุดที่หกครับ จงใจเริ่มได้จริง จากนั้นจงใจอยู่รอดตลอดไป เป็นของดีจริง แปลว่าอะไรครับ แปลว่า อาจจะไม่ใช่แนวคิดปลาใหญ่กินปลาเล็ก อาจจะไม่ใช่แนวคิดปลาเร็วกินปลาช้า วิถีดีๆที่งอกงามเนี่ย การที่จงใจพัฒนาคนให้ได้ผลดีจริง แล้วสร้างการพัฒนาทั้งปวงให้ดีงามยิ่งยิ่งขึ้น ให้เป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง แต่ผมจะเริ่มครับ แล้วก็อยากจะขอความกรุณาว่า อย่ามองว่าไอ้ดามเนี่ยเป็นตัวแปลกประหลาด ก็ขอให้มันอยู่รอดนะครับ ผมจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ผิดกฎหมายครับ แล้วก็จะไม่มีการที่จะมาไปก่อก่อวอร์ดพูดได้ง่าย ไปก่อม็อบ ไปเรียกร้องให้ประเทศไทยต้องเปลี่ยน ไปเรียกร้องให้ใครต้องเปลี่ยนครับ ผมแค่ทำวิดีโอแล้วก็จะให้เกิดขึ้นเนี่ยแบบน่ารัก ยังไงก็แล้วแต่นะครับ วิดีโอนี้เป็นการแนะนำภาพรวมเครื่องมือทั้งหมด ถ้าเกิดว่าใครเอาแนวคิดในวิดีโอนี้ทั้งหมดนะครับ ไปบอกว่าประเทศไทยต้องเปลี่ยนนะคนคนนั้นทำไม่ถูกนะ จะต้องหันกลับมาสนใจเครื่องมือนี้เท่านั้น ไม่ใช่แนวทางครับ ทั้งหมดเนี่ยให้เกิดขึ้นจากความเต็มใจยินดี เห็นดีเห็นงามเท่านั้น จุดที่จุนจ้านก็คือผมขออภัยที่กดส่งต่อวิดีโอต่างๆเนี่ยทุกวัน ผมขออภัยที่บอกว่าให้เปิดไปดูใน YouTube คนไทยเล่นจริงชาติไทยเจริญเกม หนึ่งสามห้า ผมขออภัยครับ แต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย คนไทยก็ไม่มีโอกาสดู แต่ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปจุ้นจ้านต่อนะ หลังจากที่บอกไปแล้วเนี่ย ผมเองก็จะพูดน้อยลงด้วยซ้ำไปนะครับ จะพูดเมื่อพวกเรามาเข้าประเด็น สนใจที่จะร่วมสร้างสรรค์เนี่ยตามแนวทางทั้ง สิบ ยกและ หก จุดที่กล่าวไปเนี่ยขึ้นมาจริงๆ ขอบคุณจริงๆครับ วิดีโอนี้จะยาวหน่อย